พี่น้อง พบกับผู้ใหญ่สาธิตวงศ์หนองเตยเลยครับ
ผู้ใหญ่เอ้ย
เอ้ย พี่สำราญนะ
เอาดู ดูป้ายอีกแล้วเหรอ
ทุกเย็นเราต้องอ่านป้ายครับอ้าว
เดี๋ยวที่ตกลงมีธงนี่ร่มร่มใช่ไหมนี่หุบร่มแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องนี้
อ๋อ
อ้าวชูป้ายหน่อยแล้วถึงเวลาขานชื่อแล้ว
ลำทับกระบี่
<laughs> บ้านเราไม่ไปไหนเลยเนี่ย ห้วยยอดตรัง แม่ลานปัตตานี
ว่ายอดในจนมากไงป้ายนี่อ่านไม่เห็นเลยฮะ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าป้ายทำมือพี่
อ๋อป้าย handmade handmade
กันตัง โอ้ยรูปรูปยะลานี่เท่มากนะ
สถา
อ่า
โค้งคำนับนะเนี่ย
นั่นใครนี่ไหว้ปลกปลกเลยนั่นน่ะ
กราบเท้า
พังงาพังงาทำไมพูดไม่สุภาพนี่บ้านลำวะ
<laughs>
<laughs> เขามีน้ำเค็มด้วยนี่อะไรเนี่ยอ่านไม่ออกอ่ะ บางบางขัน
บางขัน บางขันนครศรีธรรมราช
อ่านครศรี
อ่า
แต่ป้ายนี้ผมอยากอ่านมากเลยขอจองสุไหงโกลกนราธิวาส
นราธิวา ส
มาไกลเลยนะครับ
อะไรนั่นน่ะบางสวรรค์สุราษฎร์ธานี อันโน้นลงทุนเยอะนะ
นนกปปสพิษณุโลก
ตากแดด
พังงา
ไม่ร้อนเลย พังงานเยอะนะ
กระบี่อ่าวลึกกระปงพังงา
วิภาวดี
ลำทับกระบี่
ครูครูลำทับกระบี่เนี่ย
ครับ
ฮะ
นี่ปัตตานีนะแม่ลานนะฮะเนี่ย
อ๋อนี่มีแม่ลานด้วย
แม่ลานปัตตานี
อ้าวฝั่งนี้
อ้าวยกขึ้นสูงๆเลย
อ่ะคุณถนอมเริ่มจากฝั่งโน้นเลยอ่ะ
เริ่มจากสุดโน้นเลยครับอุทัยธานี วังตะไคร้ท่ายางเพชรบุรี
วังคล้ายวังคล้าย
วังไคร้นะครับ
ไม่มีไม่มีตะ
อ๋อเพชรบุรี นี่มีคนเมืองเพชรจากเพชรบุรีคุณป้าท่านหนึ่งวันนี้เจอผม
อะ
พูดด้วยเสียงเนอๆคุณน้อมคุณน้อมบอกคนเพชรบอกว่าให้ด่าอีปูมันแรงๆหน่อย
ว่า <laughs>
<laughs> เออคุณป้าผมด่าให้แล้วนะ
หลังสวนชุมพร
โคกกลอยพังงา
ลำทับกระบี่
บางขันก็ยังอยู่ทางนี้นครศรีธรรมราชบ้านหนองนกนครศรีธรรมราชปากพนังหรือเปล่าครับ
อ่า ยะลา
โคกลอยโคกลอยโน่นอยู่เสาโน่นโคกลอยพังงา
อ่านแล้วอ่านแล้วกระบี่ปลายพญาหมู่แปด นี่ป้ายนี้ถอมอ่านเลยนะไม่แยกประเทศอ่ะ
ครับ
เชียงใหม่ไม่แยกประเทศนะ
นี
เออ
สุดยอดสุดยอด
่
กระบี่ปลายพญาหมู่ที่แปดบอกด้วยเลยหมู่แปด
<laughs> นี่ชุดหลังสวนลุมพินี
แล้วก็โน่นนะคนตำบลบางจากอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
เสรีชนคนตำบลปากบางจาก
อ่า
ครับ
โน่นไปภาคเหนือหน่อยคุณสาธิต
ครับ
สีชมพูอ่านว่าไงนะ
สีชมพูอ่านไม่ออกอ่านก็แล้วออกคนตาก
อ่าสุดยอด
นาทวี
สงขลา
ข้างหลังนะอ่านไม่ออกสีฟ้า
อ่าสีฟ้าอ่านไม่ออกนะครับ
โอ้ยโน่นนันไกลเลยบุรีรัมย์ ปัตตานี สิงหนครสองป้าย
พิจิตรไปอยู่ไหนพิจิตรครับเมื่อกี้ขึ้นเวทีอยู่
ระยอง นี่ใครอีกอ่ะ
แล้ว เอาอย่างนี้ละกัน แล้วก็ผมรู้นะคุณสาธิตที่ไม่เอาป้ายมาแต่ว่าเราชี้ได้เลยพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
โอ้ยเยอะเล
เยอะ
ย
เยอะเลย
เลย
แล้วเมื่อกี้ป้ายนี้ยังไม่อ่านเลยป้ายสีเขียวเนี่ยยกอีกทีนึงพี่นี่พี่ร้านอ่านหน่อย
จังหวัดอีปูออกไป
เออ
จังหวัดไหนเนี่ยอีปูออกไปเนี่ย
ปากพนังนครศรีธรรมราช
ใช่
ฮะ
ครับ
ผู้ใหญ่มีอะไรจะบอกกล่าวกับพี่น้องเชิญเลยครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับพี่น้องก็มีทักสามสี่เรื่องนะฮะเรื่องแรกที่คงจะเห็น
เอาเชิญครับ
ที่หุบไปแล้วนะครับตอนนี้คือร่ม ร่มนี่นะครับเดิมทีตั้งใจว่า ไว้กลางคล้ายๆร่มชายหาดสวยๆสำหรับช่วงแดดเปรี้ยงๆนะครับแต่คนทำนี่น่ารักมาก ไปทำเป็นสามสีเลยแดงขาวน้ำเงินเป็นธงชาติไทยสวยมากเลยครับปรบมือให้กับคนทำด้วยผอ.ณัฐพลกับทีมงานครับ ต่อไปนี้ก็จะกางร่มนะครับทุกๆวันตั้งแต่สิบโมง สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปก็จะกางร่มกันนะฮะเพื่อที่จะให้พี่น้องนี่สามารถมานั่งได้อย่างเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องแรกที่อยากจะพูดถึง ส่วนรายการปรับปรุงรายการบนเวทีนะครับ จะเห็นได้ว่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เนี่ยช่วงเสาร์อาทิตย์เราก็จะมีสาระกับบันเทิงสลับกัน วันนี้ที่น่าชื่นชมมากนะครับ เป็นการแสดงของพี่น้องสี่ภาคส่วนใหญ่ก็เป็นชาวนานะครับ ชุดของพี่นวลจันทร์กับคณะ ชุดนั้นนี่มาจากสี่ภาคเลยนะ ผมสัมภาษณ์มาหมดแล้วมีทั้งเชียงใหม่เชียงรายพิจิตรศรีสะเกษโคราชสุราษฎร์ธานีและพี่น้องจากภาคกลาง คิดการแสดงเองซ้อมการแสดงเอง จองเวลาแสดงเองปรบมือให้ก็ด้วยครับพี่น้องครับวันนี้แล้วก็ ดูเหมือนพวกเราหลายคนก็ ชอบนะครับเพราะสะท้อน ชีวิตจริง ในความคิดของชาวนากับนายกรัฐมนตรีนะครับ ส่วนรายการบันเทิงอื่น และรายการสาระอื่นก็จะมีการปรับปรุงตั้งแต่คืนนี้นะครับจบจากที่ผมพูดไปแล้วก็จะมีนักวิชาการบ้างมีกลุ่มพลังมาแสดงความคิดความเห็น หลังจากนั้นเป็นท่านกำนันสุเทพ จบแล้วคืนนี้นะครับจบท่านกำนันสุเทพ เนื่องจากเป็นคืนวันเสาร์เราก็เลยจัดเพลงโคราชโดยพ่อกำปั่นบ้านแท่นครับคืนนี้ครับยกเต็มวงมาแสดงบนนี้ หลังจากนั้นก็จะสลับกันไปนะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง วันพรุ่งนี้กลางวันก็ยังครบสาระบันเทิงเต็มที่เหมือนเดิม และ ในวันพรุ่งนี้หลังจากท่านกำนันก่อนท่านกำนันพูดในช่วงเย็นนะครับ พี่หงายกคาราวานมาเต็มวงครับพรุ่งนี้ตอนเย็นครับคาราวานเต็มวงเล่นเป็นครั้งแรกที่ลุมพินีครับพี่น้อง ส่วนรายการสาระนั้นก็จะมีการปรับทุกวัน นักวิชาการก็จะมาพูดหลายท่านขึ้นแล้วก็ใช้เวลาที่กระชับเพื่อที่จะให้พี่น้องได้รับทราบข้อมูลทั้งหลายอย่างเต็มอิ่มทีเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นการปรับปรุงรายการภาคเวที ส่วนรายการภาคเวทีตั้งแต่วันจันทร์นะครับ ที่ นักกล้วยเชิญยิ้มยอดนครนายกกับคณะจะมาจัดบ่ายสองโมงถึงสี่โมง จะเป็นการประกวดคาราโอเกะของทุกหมู่บ้านในลุมพินีครับพี่น้องครับ ซึ่งขณะนี้จะมีการเตรียมพร้อมกันอยู่ คืนนี้สองทุ่มครึ่ง ผมจะประชุมกับหัวหน้าผู้ดูแลหมู่บ้านจากทุกหมู่บ้าน และ จะจัดกันไปจันทร์อังคารพุธพฤหัส วันศุกร์เป็นนัดชิงชนะเลิศถ่ายทอดสด Bluesky ครับพี่น้อง คาราโอเกะชิงชนะเลิศ เป็นบันเทิงสำหรับที่พวกเราเกิดความรู้สึกคึกคักสำหรับการต่อสู้ ในช่วงที่จะมาถึงนี้ ที่ยกเรื่องบันเทิงขึ้นมาไม่ได้แปลว่าตัดสาระสาระจะยังคงเข้มข้นดังเดิม โดยบรรดานักวิชาการทั้งหลายที่ขึ้นมาก็จะมีการ อัปเดตหรือทำเนื้อหาสาระให้ทันสมัยตลอดเวลานะครับเพื่อที่พี่น้องจะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารอย่างครบถ้วนครับอันนี้ก็เป็นรายการภาคเวทีซึ่งเราจัด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและต้องการการมีส่วนร่วมจากทุกฝ่ายนะครับ เรื่องถัดไปโรงเรียนใต้ต้นไม้ของเราครับ ต้องขอบคุณ คนที่มาบริจาคนะครับมีให้บริจาคทุกวัน นักเรียนเริ่มจากห้าคนสิบคน วันนี้ครับ มีนักเรียนมาถึงสี่สิบเจ็ดคนแล้วครับพี่น้องครับสี่สิบเจ็ดคน จากผู้ชุมนุม ซึ่งต้องขอบคุณคณะที่มาสอนนะครับจากมูลที่ต่างๆและจากอาสาสมัคร ทั้งคุณจิตภัทรและคณะที่ไปช่วยกันนะครับ ส่วนการบริจาคครับ เต็นท์ที่รับบริจาคผมเดินไปดูแล้วด้านหลังเวที มันยังไม่ค่อยที่จะเห็นได้ชัดเท่าไหร่ ก็เลยจะปรับปรุงด้วยการจัดเต็นท์เนี่ย ให้ใกล้ถนนมากขึ้นเพราะไม่งั้นคนบริจาคขับรถมาแล้วมองไม่เห็นครับเนื่องจากเต็นท์บริจาคของเรามีบังเกอร์กระสอบทรายบังอยู่ฮะ คนพอเห็นบังเกอร์ก็เลยไม่กล้าจอดก็เลยจะเพราะไม่งั้นคนบริจาคขับรถมาแล้วมองไม่เห็นครับเนื่องจากเต็นท์บริจาคของเรามีบังเกอร์กระสอบทรายบังอยู่ฮะ คนพอเห็นบังเกอร์ก็เลยไม่กล้าจอดก็เลยจะ จานชามช้อน น้ำดื่ม กาแฟมุ้งหรือเต็นท์อื่นๆเพื่อเตรียมการรองรับการระดมพลครั้งใหญ่ ที่กำนันกำลังจะเตรียมการที่จะกำหนดเวลาในการชุมนุม ครั้งใหญ่ซึ่งใกล้จะมาถึงแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องมีการมาเตรียมของอย่างต่างๆเนี่ยให้มีความพร้อมมากขึ้นด้วยนะครับ และในวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณ พ่อค้าแม่ขายในสวนลุม จำนวนมากที่ให้ความร่วมมือนะครับขยับขยายย้ายไปอยู่ภายนอกซึ่งหลายท่านอาจจะไม่สะดวกบ้างในการซื้อของคนขายเองก็อาจจะต้องปรับตัวในช่วงเริ่มแรกแต่เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ก็ขอเสียงปรบมือขอบคุณบรรดาพ่อค้าแม่ค้าทุกคนที่ให้ความร่วมมือกับฝ่ายจัดการด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีการเตรียมการเรื่องใหญ่ในเรื่องหน้าร้อนนี้นะครับคือคนมาอยู่กันเยอะเนี่ย ก็ธรรมดานะครับอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพเกิดขึ้น วันก่อนเนี่ยก็มีคุณหมอ จากจุฬานะครับยี่สิบท่าน ไปสำรวจตรวจดูตามหมู่บ้านต่างๆและผู้ใหญ่ก็เลยคิดว่าคนนี่มากขึ้นทุกวัน มาอยู่มากขึ้นทุกวันทุกหมู่บ้านเนี่ยเบิกเต็นท์มากขึ้นมากขึ้นคนอยู่มากขึ้น ก็เลยคิดว่าเพื่อรองรับการชุมนุมใหญ่นะครับที่จะมาถึง วันอังคารที่จะถึงนี้ครับขอคุณหมอไปแล้ว ว่าจะมีการอบรมอสมครับพี่น้องประจำหมู่บ้านลุมพินีครับพี่น้องครับเพื่อช่วยกันดูแลสุขภาพแทนคุณหมอตามเต็นท์ต่างๆเพื่อเป็นการดูแลเบื้องต้น ให้เรามีความสะอาดแล้วก็ปลอดภัยไม่มีโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นในช่วงหน้าร้อนนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นทั้งหมด ที่เล่าให้ฟังในวันนี้นะครับแต่ว่า จะบอกกับพี่น้องในช่วง ท้ายนี้นะครับก่อนที่จะมีท่านอื่นขึ้นมาพบกับพี่น้อง ก็คือในเวลาที่เราชุมนุมกันอยู่ที่สวนลุมพินีขณะนี้ครับ มีการชุมนุมอีกหนึ่งที่ คือที่จังหวัดอยุธยา ใครได้ฟัง พี่กัลยาณีแดงกลับใจเมื่อคืน คงมีข้อมูลนะครับ ที่ดานกแสก บอกว่าจะชุมนุมนปช สองแสนคน แต่พี่กัญญาณีบอกที่เขาชุมนุมเนี่ย เป็นสนามฟุตบอล ปรากฏว่าสนามฟุตบอล จุคนได้ทั้งหมดไม่เกิน สองหมื่น คนครับพี่น้อง ไกลห่างอย่างยิ่งกับคำว่าสองแสนคน เมื่อสักครู่นี้ผมเปิดดูถ่ายทอดสดรายงานแล้วครับพี่น้อง ปรากฏว่ากล้องไม่ได้จับที่คนนั่งนิ่งๆครับ กล้องจับภาพทั่วไปคนขวักไขว่มากคือเดินไปมาตลอดเวลาเลยครับพี่น้อง ตอนที่ผมดูเนี่ย วีระมุสิกพงศ์หรือวีระการกำลังพูดอยู่ แต่เนื้อหา ตั้งแต่มีการสดับตรับฟังกันมา มีฝ่ายติดตามของเรา ประเด็นมุ่งไปทิศทางเดียวเลย โจมตีกระบวนการยุติธรรมศาลและองค์กรอิสระครับพี่น้องครับนี่คือทิศทางของเขา เสมือนกับว่าสิ่งที่กำลังวิตกกังวลในขณะนี้ นั่นก็คือเกรงว่าพฤติกรรมของตนเอง ที่ไปทำผิดกฎหมายของบ้านเมืองในเรื่องต่างๆใกล้จะถึงจุดที่องค์กรอิสระและศาลจะตัดสินซึ่งถ้าทำผิดต้องผิดและต้องรับโทษแน่นอนครับพี่น้อง กระบวนการในการ โจมตีให้ร้ายองค์กรอิสระ ศาลรัฐธรรมนูญและกระบวนการยุติธรรมอื่นนั้น เป็นความตั้งใจ ที่จะกดดันองค์กรอิสระศาลหรือกระบวนการยุติธรรมอื่น ซึ่งคนเหล่านี้ มีความคิดว่าถ้าเอาพวกมากออกมากดดันแล้วจะทำให้กระบวนการยุติธรรมนั้นเสียความยุติธรรมไปจากการกดดันแต่ผมจะบอกว่ากระบวนการยุติธรรมประเทศนี้เป็นกระบวนการยุติธรรมที่มีความเป็นอิสระและต้องตัดสินตามตัวบทกฎหมายครับพี่น้องครับไม่อาจตัดสินเป็นอื่นได้ การชุมนุมของมวลมหาประชาชน จึงมีความหมายในทางหนึ่ง นั่นคือเป็นหลัก ให้องค์กร กระบวนการทั้งหลายในระดับประเทศนั้น มีหลักประกันว่าเขาสามารถทำหน้าที่ไปได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องกลัวอันธพาลที่จะมาข่มขู่องค์กรอิสระและกระบวนการยุติธรรมครับพี่น้องครับนั่นเพราะเราให้การสนับสนุนให้เขาทำหน้าที่ไปอย่างเต็มที่ตามบทบาทและ กฎหมายได้บัญญัติหน้าที่ของเขาเอาไว้ ตลอดทั้งคืนคืนนี้ เวทีของนปชที่อยุธยาก็คงจะเดินในแนวทางนี้ แต่อย่างหนึ่งที่ปรากฏชัดครับ กำนันสุเทพของเราพูดมาหลายคืนแล้ว ว่าถ้านปช บอกว่าเขาเป็นคนส่วนใหญ่ ก็จัดการชุมนุมในกรุงเทพเลย จะนับคนกันก็ได้ ปรากฏวันนี้นปชตอบมาแล้วครับว่าไม่อยากจัดครับพี่น้อง ถอยไปแล้ว แล้วก็อ้างต่างๆนานา บอกว่าที่ไม่จัดนี่เพราะกลัวการปะทะกันอย่างนั้นอย่างนี้และก็ถอยไปจัดที่อยุธยา ประกาศว่าจะยกพลมาทางน้ำ ผมก็ตื่นเต้น ดูข่าวตั้งแต่เช้า ปรากฏก็ยกพลมาจริงเรือเยอะกว่าคนละครับพี่น้อง ผมถึงบอกว่ากระบวนการขับเคลื่อนในเรื่องการเมืองภาคประชาชนนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานการต่อสู้ที่อยู่บนพื้นฐานความถูกต้อง วันนี้มวลมหาประชาชน ยึดหลัก ของการกำจัดสิ่งที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาประชาธิปไตยของไทย นั่นคือการกำจัดการทุจริตคอร์รัปชัน และต้องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งจึงได้รับการขานรับจากมวลชนส่วนใหญ่ในแผ่นดินนี้ครับพี่น้องครับ การประกาศของลุงกำนันสุเทพเป็นการประกาศให้ได้เห็นชัดว่ามวลชนคนส่วนใหญ่ในประเทศนี้ต้องการการปฏิรูปที่นำประเทศไปสู่ประเทศที่ปลอดการทุจริตคอร์รัปชันและทำผิดกฎหมายทุกประเภทครับพี่น้องครับ เราจึงกล้าประกาศในแนวทางนั้น แต่อย่างไรก็ตาม กระบวนการที่พวกเขาโจมตีทั้งหลายในคืนนี้ยังไม่จบ ผมจะมีทีมงานคอยติดตามและจะมา อัปเดตหรือเล่าให้กับพี่น้องฟังตลอดเวลาแล้วผู้ใหญ่จะขึ้นอีกครั้งหนึ่งช่วงดึกเพื่อมาสรุปสถานการณ์ครับพี่น้องขอบพระคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่สาธิต วงศ์หนองเตย